โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้มาลองดูสังเกตเพจเป้า อ่า ไม่ใช่เพจหรอก จานนะครับ จะสังเกตได้ว่าปืนที่ยิงจากลูกโม่นะครับ ดูดิ มันจะปูดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แทบจะทะลุนะครับ อีกนิดเดียวก็ทะลุละ อ่า นับได้เลยนะ เมื่อกี้ยิงไปหกนัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ห้า อ่า ตัวนี้รอยห้านะครับ แต่รู้สึกว่านัดหนึ่งจะยิงไม่โดนนะครับ อันนี้คือปืนพกแมกกาซีนตัวอื่นนะครับ จะเป็นรอยนิดเดียวนะครับ จะปูดๆนิดๆนะครับ แต่ว่าดูลูกโม่ ลูกโม่นี่สังเกตให้ดู ปูดแทบจะทะลุนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห แสดงว่าอานุภาพนี่แรงแน่นอนนะครับ แสดงว่าอานุภาพลูกโม่นี่แรงกว่าเยอะแน่นอนนะครับ ก็อย่างว่านะ สี่ร้อย กว่าฟุตนะ แล้วก็ปืนพกแมกกาซีนนะจะอยู่ราวๆ สามร้อย กว่าฟุตเองนะครับ ซึ่งลูกโม่กินขาดนะครับ เรื่องความแรง